بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
ส่วนบรรดาผู้หญิงในหมู่ภริยาของพวกเจ้าที่หมดหวังในการมีประจำเดือน หากพวกเจ้ายังสงสัยในเรื่องอิดดะห์ของนาง ดังนั้นพึงทราบเถิดว่าอิดดะห์ของพวกนางคือสามเดือน และบรรดาผู้หญิงที่ไม่ได้มีเลือดประจำเดือนก็เช่นกัน ส่วนบรรดาผู้ที่มีครรภ์กำหนดการของพวกนางก็คือ การที่พวกนางคลอดทารกที่อยู่ในครรภ์ของพวกนาง และผู้ใดยำเกรงอัลลอฮ์พระองค์จะทรงทำให้กิจการของเขาสะดวกง่ายดายแก่เขา
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
นั่นคือพระบัญชาของอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงประทานมันให้แก่พวกเจ้า และผู้ใดยำเกรงอัลลอฮ์พระองค์ก็จะทรงลบล้างความชั่วทั้งหลายของพวกเขาออกไปจากเขา และจะทรงเพิ่มรางวัลให้มากขึ้นแก่เขา
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
จงให้พวกนางพำนักอยู่ณที่พวกเจ้าพำนักอยู่ตามฐานะของพวกเจ้า และอย่าทำอันตรายแก่พวกนางเพื่อให้เกิดความยากลำบากแก่พวกนาง และหากพวกนางตั้งครรภ์ก็จงเลี้ยงดูพวกนางจนกว่าพวกนางจะคลอดทารกที่อยู่ในครรภ์ของพวกนางเสียก่อน ครั้นเมื่อพวกนางได้นมแก่ทารกของพวกเจ้า ก็จงให้ค่าตอบแทนแก่นาง และจงปรึกษาหารือระหว่างพวกเจ้าด้วยกันโดยดี และเมื่อพวกเจ้าตกลงกันไม่ได้ก็จงให้หญิงอื่นให้นมแก่เด็กนั้น
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
ควรให้ผู้ร่ำรวยจ่ายตามฐานะของเขา ส่วนผู้ที่มีการยังชีพของเขาเป็นที่คับแค้นแก่เขา ก็จงให้เขาจ่ายตามที่อัลลอฮ์ทรงประทานมาให้แก่เขา อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงให้ความลำบากแก่ชีวิตใดเว้นแต่ตามที่พระองค์ทรงประทานมาแก่ชีวิตนั้น หลังจากความยากลำบากอัลลอฮ์จะทรงให้เกิดความสะดวกสบาย
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
มีชาวตำบลกี่มากน้อยแล้วที่ฝ่าฝืนพระบัญชาของพระเจ้าของพวกเขา และบรรดาศาสนาทูตของพระองค์ เราได้จัดการพวกเขาอย่างเข้มงวด และเราได้ตอบแทนพวกเขาด้วยการลงโทษที่เลวร้าย
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
ดังนั้นพวกเขาจึงได้ลิ้มรสผลร้ายแห่งกิจกรรมของพวกเขาและบั้นปลายแห่งกิจกรรมของพวกเขาคือความหายนะ
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
อัลลอฮ์ทรงเตรียมการลงโทษอย่างรุนแรงไว้สำหรับพวกเขาแล้ว ดังนั้นจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิด โอ้ผู้มีสติปัญญาที่ศรัทธาทั้งหลาย เพราะแน่นอนอัลลอฮ์ทรงประทานข้อเตือนสติอัลกุรอานลงมาให้แก่พวกเจ้าแล้ว
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
และศาสนาทูตท่านหนึ่งคือมุฮัมมัด จะมาอ่านโองการต่างๆอันชัดแจ้งของอัลลอฮ์แก่พวกเจ้าเพียงเพื่อจะได้นำบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายออกจากความมืดสู่แสงสว่าง ส่วนผู้ใดศรัทธาต่ออัลลอฮ์และการกระทำความดีพระองค์จะทรงให้เขาเข้าสวนสวรรค์อันหลากหลายณเบื้องล่างมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล แน่นอนอัลลอฮ์ได้ทรงจัดปัจจัยยังชีพอย่างดีเลิศไว้ให้แก่พวกเขาแล้ว